สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เราจะมาพาตัด ตัดกิ่ง ต้นเงินต้นทองนะ ต้นนี้เป็นสิริมงคลนะ มีไว้ที่บ้านนะ จะไม่ขาดเงินนะ จะดีมากๆเลยนะเนี่ย ก็เป็นความเชื่อนะนะคะ ก็ก็ดีอยู่นะ ตั้งแต่รัฐได้มาก็ถือว่าโอเค เนี่ยค่ะ รัฐจะลองมาตัด ตัดต้นเขานะ แล้วรัฐก็จะเอาไปแช่น้ำนะ แช่น้ำให้รากเขาออก แล้วเราก็จะได้อีก เราก็จะไปปลูกได้อีกกระถางหนึ่งนะ นะ แล้วตัด นะตัดกิ่งเขา นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ จะตัด ประมาณนี้นะ เนี่ย ตัดได้สองกิ่งแบบนี้ เดี๋ยวรัฐจะเอาไปชำไว้ในแก้วน้ำนะ นะฮะเขาก็จะเหลือต้น เตี้ยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาข้างบนอีก เลี้ยงง่ายนะคะ ต้นตัวนี้นะคะ เนี่ย รัฐจะลองดูนะคะ ว่าเขาจะออกรากไหม นะคะ รัฐจะเอาลองแช่น้ำนะ แช่น้ำไว้นะ นะคะรัฐจะเอากิ่งของเขาเนี่ย แช่ลงไปในน้ำ เดี๋ยวมาดูอีกประมาณสัก สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ว่าเขาจะออกรากไหมนะคะ นะคะรัฐแช่ไว้ในน้ำแบบนี้ ถ้าเขาออกรากนะคะ เราก็จะมาปลูก อีกได้อีกหนึ่งกระถางนะ นะคะ มันนี่กึกนะชื่อของเขานะ โชคดีนะคะต้น ต้นเงินต้นทองนั่นเองนะ เงินไหลมานะทองเงินไหลนองทองไหลมานะ แล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เยอะเลยนะต้นเล็กๆของเขาเนี่ย รากเขาไปถึงไหนก็จะเกิดไปถึงนั้นเนี่ยค่ะลองซื้อมาปลูกดูนะคะ เงินก็จะได้เข้าบ้านมาเรื่อยๆนะ นะดีมากๆเลย ลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนต่อไปนะคะว่ากี่วันเขาถึงจะออกรากนะคะ โอเคค่ะ